มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆังสรณังคัจฉามิทังสรณังคัจฉามิปิสังฆังสรณังคัจฉามินังคัจฉามิ
ตาติยา
ติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเวรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเล
สายะปริกังภูธมังครัง วิปัสสิ
เตโบ ทัง คาชามิทุตโต มา สัพพะวรันตังเสรนาทันจวินายกะ สิโนนะโม ตมธรรมาสสวากขาตาเสวเต ปฏิญานุภาเวนะชรปิญญานานุภาเวนะทัสสะ
ใจอยู่ที่พานด้วยประเคนด้วยนะครับ
อิจิตังปฏิตังตุมหังปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยถา วิวาชันตุสัพพะโล โล ธรรม นาจตุรา
อยากจะเล่าให้ฟังว่าวันเปิดตลาดนี้คือวันที่ เก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะคะ ตลาดร่วมใจตรงนี้เนี่ยเป็นตลาดที่เทศบาลเนี่ยเช่าพื้นที่มาจากการรถไฟ สมัยก่อนพ่อค้าแม่ค้าทั้งสองตลาดเนี่ยอยู่ที่หลังเก้าแสน สถานที่ที่ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแฟลตรถไฟเป็นบ้านพัก และไม่มีถนนหนทางอย่างนี้ด้วย เราใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมตรงนี้ประมาณ เก้า ปีด้วยกัน ติดต่อการรถไฟกว่าจะ ลงตัวให้เราเช่าได้เนี่ยใช้เวลา ห้า ปีนะคะ ก็เป็นถนนที่เช่าจากรถไฟด้วยนะ ไม่ใช่ว่าถนนสาธารณะ เป็นถนนที่เทศบาลเช่าจากรถไฟนะคะ ตั้งแต่สี่แยกมาถึงตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นสภาพตรงนี้มันก็เลยเปลี่ยนไปอย่างนี้ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางค้าขายให้กับพี่น้องประชาชน ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นตรงนั้นอยู่ ซึ่งก็เราไม่รู้ว่าการรถไฟเนี่ยเขาจะให้เราอยู่ได้อีกกี่ปี อันนี้ก็เป็นเรื่องในอนาคตนะคะ วันนี้พี่น้องคณะกรรมการตลาด ก็ถือประเพณีวันที่เก้าเป็นวันทำบุญตักบาตรตลาดนี้มาโดยตลอด